สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิววิธีการรักษาสิวที่หลังของเรากันนะคะ คือเวียก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นสิวที่หลังแบบเยอะมาก คือสาเหตุมันเกิดจากการที่แบบเราไม่อาบน้ำนั่นเองค่ะ คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยเวียไม่ได้อาบน้ำนะคะ เราก็เลยแบบเป็นสิวที่หลังเยอะมากแล้วทีนี้เนี่ยเวียก็ได้ทำการรักษาสิวที่หลังก็หายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าแบบเราใช้อะไรบ้างมีวิธีการดูแลสิวที่หลังยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราก็สามารถใส่เสื้อโชว์หลังให้ทุกคนดูได้แล้วว่าแบบเออมันดีขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกที่เราใช้นะคะคือจะเป็นสบู่ของเขานะคะ อันนี้ก็คือสภาพที่เราแบบใช้จริงทุกคนมันก็จะมีความแบบเยินๆนิดนึงนะคะ คือสบู่ตัวนี้เวยจะบอกว่าเป็นสบู่ที่แบบกลิ่นหอมมาก เวลาปกติเราเจอสบู่อะไรอย่างงี้นะคะ กลิ่นมันก็จะมีความแบบแรงๆกลิ่นรุนแรง แต่นี่จะมีความแบบหอมๆนวลๆนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะหลักๆก็คือจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะคะ คือ C acne เนี่ยก็จะเป็นการเกิดสิวใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไปช่วยยับยั้งแล้วก็ลดการเกิดเชื้อนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะเขายังเป็นสูตรพิเศษที่จดสิทธิบัตรของเกาหลีไว้ด้วยนะคะ มีส่วนผสมของโสมแล้วก็มีส่วนผสมของใบยูคาลิปตัสนั่นเองค่ะ อย่างที่เวียบอกไปนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดพวกแบบการเกิดสิวที่หลังของเราอะไรประมาณนี้ แล้วสิ่งที่เราแบบสัมผัสได้แบบสัมผัสได้เลยคือตัวเนี้ยเวลาเราอาบเสร็จอ่ะมันจะไม่ทำให้ผิวของเราอ่ะแห้งเลยทุกคน คือปกติเราใช้สบู่อาบน้ำใช่ไหมพอเราอาบน้ำเสร็จไงผิวมันก็จะแบบแห้งๆ แต่ตัวนี้หลังจากที่เวียเอาขัดตัวขัดหลังอะไรเงี้ยก็คือแบบผิวมันไม่แห้งเลย คือมันจะไม่เหมือนสบู่ทั่วไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราแบบชอบมากอีกอย่างหนึ่งของเขาเลย และที่สำคัญคือมันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคและการสะสมของแบคทีเรียนะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่แบบเราขอแอบกระซิบบอกทุกคนคือ มันจะทำให้ขี้ไคลหลุดง่ายมาก ตัวนี้ก็คือแบบไปลองได้ราคาไม่แพงเลยคือก้อนนี้นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ หรือว่าจะกดตรงลิงก์ข้างล่างที่เว็บใส่ไว้ให้ทุกคนก็ได้ค่ะ ชิ้นที่สองนะคะก็คือเป็นตัวโทนเนอร์นั่นเอง ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นของ Doctor Pong เหมือนกัน คือเวียเนี่ยหลังจากที่เวียอาบน้ำเสร็จหลังจากที่เราแบบล้างน้ำออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเวียจะเอาตัวโทนเนอร์เนี้ยเหยาะๆใส่ที่หลังแล้วก็ถูไปที่หลังแล้วก็ทาตรงหลังเลย ตัวนี้นะคะหลักๆ คือเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราที่แบบมันตายแล้วเกิดการอุดตันอะไรเงี้ยที่ทำให้เกิดสิวได้ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็ยังเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยบำรุงผิวของเราด้วย หลักๆเลยคือเขาจะมีส่วนผสมของ tea tree oil นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ salicylic acid มี niacinamide แล้วก็มี zinc พี ซี เอ ด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ คลิปแล้วก็คือตัว zinc พี ซี เอ เนี่ยจะช่วยกับพวกการรักษาการเกิดสิวยับยั้งการเกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยให้แบบลดการเกิดสิวที่หลังของเราได้ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยเรื่องพวกแบบรอยดำที่หลังรอยแดงต่างๆ ที่มันจะแบบชอบมีรอยทิ้งไว้อะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือ Doctor Pong ยี่สิบแปด D Whitening Drone Body Serum นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำรอยแดงต่างๆที่หลังเนี่ย ต้องตัวนี้เท่านั้น คือเราใช้แล้วแบบเราชอบมาก ทุกคนพวกแบบรอยแดงๆเล็กๆรอยดำๆเนี่ย คือมันหายไปหมดเลย คือปกติอะเมื่อก่อนเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบจะมีสิวอุดตันแบบเล็ก ๆ ที่หลังใช่ไหม แล้วเราก็จะชอบแบบเกาอะทุกคนเข้าใจความรู้สึกไหม มันจะแบบชอบเกาชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันก็จะทิ้งรอยดำรอยแดงไว้ที่หลังของเรานะคะ แบบบางทีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทันได้สังเกตไม่เห็นใช่ไหมมันก็เป็นรอยทิ้งไว้เนี่ย แล้วก็วีก็ใช้ตัวนี้เนี่ยไปที่หลังของเรานะคะ คือเดี๋ยววีจะกดให้ทุกคนดูเลย เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมแบบขาวๆแบบนี้เลย เราก็สามารถแบบทาไปที่หลังของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยพวกแบบรอยดำรอยแดงต่างๆ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทาไปได้เลยค่ะ สามารถทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบเป็นสิวตรงหน้าอกอะไรเงี้ยก็สามารถแบบทาได้ อันนี้ก็คือทาได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับพวก whitening นะคะ เป็นตัวที่แบบทำมาเพื่อสำหรับทาตัวเลย ก็คือมันจะคล้ายๆกับสูตรทาหน้าของเขา คือจริงๆเขาจะมีสกินแคร์ที่แบบช่วยเรื่อง whitening ของเขาด้วยนะคะ ที่ไว้สำหรับทาหน้านะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะได้ปริมาณที่แบบเยอะกว่า แต่ว่าก็เข้มข้นเหมือนกันค่ะ แล้วนอกจากนี้ใครฟังดีๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องรักแร้ดำข้อศอกดำอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย นอกจากเวียจะเอาทาหลังเนี่ยทุกคนเวียยังเอามันมาทารักแร้ของเราด้วย คือใครที่เคยถามหลังไมค์มาว่าแบบเออมีวิธีการดูแลรักแร้ยังไงคะก็คือเราก็กดแล้วก็ทาไปได้เลยค่ะทุกคน อย่างที่เวียบอกไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องกับ whitening อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทาตามรักแร้หรือว่าตามข้อศอกอะไรอย่างงี้ที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตรงนั้นมันคล้ำอะไรอย่างงี้ก็สามารถทาเข้าไปได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัวเนี้ยเข้มข้นมาก whitening ดีมาก คือใครแบบรอยดำรอยแดงรักแร้ดำก็คือเวียอยากแนะนำตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราชอบจริงๆ คือเราลองใช้แล้วแบบมันดีแบบโอเคตัวเนี้ยคือตัวที่แบบเราชอบที่สุด work มาก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นพวกเจลแต้มสิวนั่นเอง คือเจลแต้มสิวเนี่ยเวียใช้เป็นกลุ่มเดียวที่ทากับใบหน้าเลยนะคะ ที่เวียชอบมากๆก็จะมีเป็นตัว Mizumi แล้วก็เป็นตัวเนี้ยของ Dragon's blood นะคะ ใช่เป็นตัวนี้ที่แบบเราชอบตัวนี้เนี่ยคือสิ่งที่เวียเคยรีวิวเกี่ยวกับพวกตัวรักษารอยดำรอยแดงของเขาที่เป็นหลอดๆเนี่ยก็คือดีมากอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นตัวแบบเออที่แต้มสิวอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็จะแบบ work มากเหมือนกันคือมันจะช่วยแบบแต้มสิวที่หลังของเราได้นะคะ แล้วก็จะช่วยรอยดำรอยแดงด้วยประมาณหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเจลแต้มสิวลูกรักของเราก็คือเป็นตัว Mizumi นั่นเองทาได้ทั้งที่หน้าแล้วก็ที่ตัวเลยนะคะ อย่างที่ตรงไหนที่แบบเป็นสิวอะไรเงี้ยมันก็จะแต้ม Mizumi เข้าไปนะมันก็จะดีขึ้น แต่ทุกคนเมย์จะบอกว่าคือเจลแต้มสิวเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็คือควรเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ อย่างเวียจะบอกว่าเวียชอบ Mizumi มาก แต่พอเราใช้นานๆไปใช้นานๆเข้าเนี่ยมันเริ่มดื้อทุกคน มันเริ่มดื้อมันแบบเริ่มแต้มแล้วก็ไม่ยุบแต้มแล้วก็แบบไม่ค่อยดีขึ้นเราก็ต้องแบบใช้สลับสลับกันไป หรือว่าใครมีเจลแต้มสิวที่แบบพี่เวียคะมันดีมากหนูใช้แล้วแบบมันดีมากก็คือสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะเวียก็จะไปซื้อมาตามกันบ้าง แล้วก็ถ้าดีเนี่ยเวียจะเอามารีวิวเพิ่มเติมให้กับทุกๆคนนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรักษาสิวที่หลังของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะที่แบบเราชอบมากๆนะคะ แล้วก็สบู่ตัวนี้ก็จะบอกว่าสบู่ตัวนี้กลิ่นหอมมากอืมเราชอบมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบตัวนี้นะคะ มันไม่ทำให้ผิวแห้งเหมือนสบู่ทั่วไปก็คือ work มาก แล้วก็ตัวโทนเนอร์อันนี้ก็คือเราสามารถทาไปที่หลังของเราเพื่อเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ยังมี zinc พี ซี เอ ที่แบบช่วยรักษาสิวการเกิดเชื้อต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่อง whitening ใครที่แบบมีปัญหาหลังดำหลังมีรอยหลังไม่เรียบเนียนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เลยคือรอยดำรอยแดงแบบดีมากทารักแร้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบได้หมดเลยนะคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นเจลแต้มสิวสองอันนี้นะคะ ก็คือใครที่เป็นสิวที่หน้าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเจลแต้มสิวที่เราทาหน้าเหมือนกัน ก็จะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรักษาสิวที่หลังของเรา ทุกตัวที่เรามาพูดในวันนี้ก็คือเราใช้เองแล้วแบบมันหายจริง ๆ มันแบบมันชอบจริง ๆ ก็เลยเอามาบอกต่อทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้แต่ละอย่างเนี่ยก็สามารถไปดูตรง description box นะคะเวียก็จะใส่รายละเอียดต่างๆ ช่องทางการสั่งซื้อหรือถ้ามีขายในเซเว่นก็ไปซื้อที่เซเว่นกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็คือคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาแบบหลังไมค์เยอะมากเหมือนกันเกี่ยวกับพวกแบบรักษาสิวที่หลังแบบสิวที่หลังเป็นอย่างเงี้ยมันทำยังไงดีคะถึงจะหายนะคะ วันนี้เราก็รวบรวม item ที่แบบเด็ดๆมาฝากทุกคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ